งาน งาน ชีวิตของเราก็มีแต่งานงานไม่ว่าไปไหนก็คิดถึงแต่เรื่องงาน เลิกคิดเรื่องงานไม่ได้สักที ที่ผ่านมาแนวแฟนตาซีนั้นมียอดขายดี จะเขียนเรื่องไหนก็มีแต่คนชอบทุกทีทั้งชีวิตนี้เราทุ่มให้งานกับงาน
ผลงานคุณแย่ลงนะ คุณก็รู้อะว่าตอนนี้ตลาดเขาชอบอ่านแฟนตาซีแค่ไหน ฉันให้เวลาคุณหนึ่งเดือน ไปเขียนเรื่องมาใหม่ เอาให้สนุก ถ้าทำไม่ได้คุณรู้ใช่ไหม ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนามปากกา และเส้นทางการเป็นนักเขียนของคุณในสำนักพิมพ์นี้
ชีวิตและการเขียนนิยาย จะแหลกสลายไปในพริบตา ถ้าเขียน ไม่ดีขึ้นมา เราอาจถูกลืมหายไป ผลงานที่เคยถูกชื่นชม กลับกลายเป็นปมอยู่ภายในใจ ไม่ว่า จะเขียนเรื่องอะไร ก็ทำได้ไม่ดีเท่าเดิม อยากออก ไป จากตรงนี้ อยาก หนีไปไกลแสนไกล ได้ทำทุกอย่างดังใจ แต่เรา ก็ทำได้แค่ฝัน ชีวิตจริงนั้นไม่เหมือนที่คิดเอาไว้ กำลังถูกขโมยงานที่รักไป ไม่ฉันไม่ยอมหรอกสิ่งที่เราเคยทำได้ดีแต่ไม วันนี้ไม่รู้ทำไม แต่อีกหนึ่งเดือนต่อไป ต้องเขียนให้ดีกว่าเดิม ต้องเขียนให้ดีกว่าเดิม ต้องเขียนให้ดี กว่าเดิม ณดินแดนแม็กคิงสลีย์มีพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้ทำลายล้างและเก่งกาจที่สุด เขาผู้นี้มีนามว่าลูซิเฟอร์ แต่แล้ววันหนึ่งลูซิเฟอร์กลับสูญเสียพลังอำนาจทั้งหมดไปและต้องหลบหนีมาอยู่ที่โลกมนุษย์ เขาต้องปลอมตัวเป็นนักดนตรีตกอับและต้องหลบหนีจากกลุ่มพ่อมดกบฏ เออ แล้วไงต่อวะ อ๋อ ในตอนนั้นก็มีหญิงชราปรากฏตัวขึ้นและได้บอกถึงหนทางเดียวที่ลูซิเฟอร์จะได้พลังกลับคืนมา นั่นก็คือเขาจะต้องแต่งเพลงให้ถูกใจนาง ลูซิเฟอร์รู้สึกมีความหวังที่จะได้กลับไปยังโลกเวทมนต์อีกครั้ง อืม ทำไมเนื้อเรื่องมันคุ้นๆวะ มันเคยเขียนมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองดูแล้วกัน ในที่สุดลูซิเฟอร์ก็แต่งเพลงได้สำเร็จและเป็นที่ชื่นชอบของหญิงชราเขากำลังอาบน้ำแต่งตัวพร้อมกลับสู่โลกเวทมนต์อีกครั้งแต่ในตอนนั้นเองพวกพ่อมดกบฏก็เปิดประตูเข้าห้องน้ำมาเพื่อจะฆ่าเขาลูซิเฟอร์ตกใจสุดขีดและพยายามเอื้อมมือหยิบไม้กายสิทธิ์แต่กลับลื่นล้มและหมดสติไป
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พี่มิก
อะไรวะเนี่ย
เอ้า ก็วันนี้วันเกิดพี่มิกไง เนี่ยทำงานจนลืมวันเกิดตัวเองอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออว่าโหพี่ลืมไปเลยเนี่ยช่วงนี้มัวแต่คิดงานเขียนเรื่องใหม่จนลืมวันลืมคืนหมดแล้วจริง ไปเข้าไปข้างในก่อน
พี่มิก
อืม
มาเป่าเค้กก่อน พี่มิก
อืม
พี่มิก
อะไร
นี่พี่อดหลับอดนอนมาหลายวันใช่ไหมเนี่ย
เออก็ตามนั่นแหละเนี่ยช่วงเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ คิดงานแฟนตาซีไม่ค่อยออกเลยอ่ะ
งานคือความสุขของพี่มิก ไม่เคยเลิกคิดเรื่องงานได้สักนาที ผมอยากจะพูดคำนี้อยากบอกให้พี่ลองพักดูสักสองสามวัน พี่ไม่เคยพักเลยใช่ไหม ไม่เคยปล่อยใจทำตามความชอบของตัวเอง ทำไมไม่ลองเปิดเพลงสนุกและคืนเครงเอาตัวเองออกจากความเครียดดีกว่า ที่ผ่านมาผมก็รู้ว่าพี่ทำงานไม่เคยหยุด เพราะกลัวงานเขียนจะหลุดมือใช่ไหม แต่ถ้ายิ่งเครียดแบบนี้จะยิ่งเละเทะไปกันใหญ่ พี่เขียนแนวแฟนตาซีนะจะกดดันหักโหมทำไมล่ะอย่ามัวยึกยักต้องพักกันสักหน่อย พี่ต้องพักบ้างนะ หรือไม่ก็ ถ้าพี่คิดไม่ออกลองเปลี่ยนแนวเขียนดูไหม เป็นแนวที่พี่ชอบเขียนตอนเด็กๆอะ แนวดราม่าไงพี่
มันคงไม่ง่ายแบบนั้น เพราะว่าพี่นั้นยังไม่ค่อยมั่นใจ เคยเขียนดราม่าแล้วส่งไป แต่บอกก็ไม่เข้าใจเขาบอกไม่ได้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ แต่พอเขียนแนวแฟนตาซี มันกลับมีคนชอบเป็นร้อยเป็นพัน เลยไม่กล้าเปลี่ยนจากแนวนั้น กลัวว่ามันจะพังไม่มีคนชอบเหมือนที่ผ่านมา ที่ผ่านมาฟิลก็รู้ว่าพี่ทำงานไม่เคยหยุด พี่รักงานนี้สุดๆเข้าใจไหม ถ้าเปลี่ยนไปเขียนแนวอื่นจะยิ่งเละเทะไปกันใหญ่ แฟนคลับชอบแฟนตาซีนะที่ผ่านมาขายดีเลยล่ะพี่คงต้องพยายามอีกสักหน่อย
นี่พี่มิก งั้นผมถามพี่จริงๆนะ พี่ชอบแฟนตาซีจริงๆหรือเปล่า ผมรู้ว่าพี่ทุ่มเทชีวิตให้งานไปสุดๆ เพื่ออนาคตที่ดีและสดใส แต่ถ้าไม่มีความสุขแล้วเราจะทำไปทำไม เราควรทำงานด้วยความรัก ไม่จมปลักแบบพี่ในตอนนี้ ผลงานจะดีต้องมีความสุขที่ได้ทำ ยังไงพี่ก็สู้ๆนะ ถ้าพี่ไม่สบายใจอะไรก็ปรึกษาผมได้ตลอดเลยนะ เดี๋ยวผมต้องไปแล้ว เพื่อนผมรออยู่ ผมไปก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมกินเค้กด้วยนะ บ๊ายบาย
อืม โชคดี
มิก เรื่องพ่อมดที่ส่งมามันไม่ work รีบเขียนเรื่องใหม่ส่งมาเลย
เสียงเพลงคลอเบาๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติก ในร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งย่านชินจูกุ เอ็ดดี้ แวมไพร์หนุ่มเกิดใหม่ผู้ไม่เคยลิ้มลองเลือดมนุษย์ กำลังจะออกเดทกับหญิงสาวผิวขาวราวกับหิมะ ทั้งสองพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่ความต้องการที่แท้จริงของเอ็ดดี้ไม่ใช่ความรัก แต่เป็นการได้ดื่มด่ำโลหิตของสตรีผู้นั้นเอง ผมไม่เคยเจอใครที่งดงามราวกับนางฟ้านางสวรรค์อย่างคุณมาก่อนเลยครับ คงเป็นเพราะว่าชีวิตผมอยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอดครับ
บางครั้งผมรู้สึกว่า ผมเหงา ว้าเหว่ ไม่มีใครยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของผมเลยสักคน ความต้องการของผมมัน มันไร้ค่าไม่ต่างจากฝุ่นผงเลยครับ ผมคิดว่าสุดท้าย ผมก็คงไม่คู่ควรกับใครสักคนนะ
แต่ดิฉันรอคุณมาตลอดเลยนะคะ
คุณรอที่จะเจอผมเหรอครับ
ดิฉันรอ รองานเขียนนิยายแฟนตาซีของคุณอยู่ต่างหากล่ะ เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีอ่ะแล้วนี่อะไร มาพูดเรื่องดราม่าปัญญาอ่อนไร้สาระ ใครเขาจะอยากฟังอ่ะ
อ่า คือ สวัสดีครับบอก.เอ่อผมว่าจะขอยืดเวลาส่งไปอีกสัก สองสามวันได้ไหมครับ คือตอนนี้ครับนิยายฉบับนี้มัน มันแย่มากเลยครับ แล้ว ผมยังไม่อยากส่งครับ ถ้าผมแบบมีเวลาสักสองสามวันผมว่าผมน่าจะเขียนได้ดีกว่านี้ครับ
เราตกลงกันว่าต้องส่งวันนี้ก็ต้องวันนี้สิ แต่ถ้าคุณไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะ เพราะตอนนี้ทางสำนักพิมพ์ก็พร้อม พร้อมที่จะเอาคนอื่นมาเขียนแทนคุณน่ะ
งั้น ผมไม่ส่งแล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ
งั้นผมถามพี่จริงๆนะ พี่ชอบแฟนตาซีจริงๆหรือเปล่า
ฉันรู้สึก ถึงบางสิ่งที่หาย ไปเนิ่นนาน เหมือนดอกไม้กำลังเบ่งบานจากที่เคยร่วงโรยไป ในตอนนี้ มีความสุขมาหล่อเลี้ยงหัวใจ เมื่อก่อนเราเคยเป็นใคร ต้องการอะไร ไม่รู้เลย อยู่ในโลกแฟนตาซี แต่ไม่มีความสุขเท่านี้ เพราะเรา มันไม่มีความกล้ามากพอ แต่จากวันนี้ใจกี่ปี ก็จะไม่ท้อ ฉันจะขอทำตามหัวใจให้ได้สักวัน ไม่ว่ามันจะไกลเท่าไร ฉันพร้อมเดินไปไม่กลัว หนทางมืดมัวแต่ตัวฉันพร้อมทำตามหัวใจความรู้สึกนี้ ที่หายไปนานเท่าไร และจะไม่ยอมปล่อยมันไป ต้องทำมันให้ได้ ในสักวัน